การทำอะไรอ๋อฉีดก็ไข้แล้วเหรอ
มีแต่นกเพนกวิน
ทำความสะอาด
มีแต่นกเพนกวินอยู่
ฉีดไอ้สไลเดอร์
ไม่เห็นทำอะไรต่อเลยเนี่ยเจ้าเนี่ย
อ่า
ทำทำตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะปั้น
นี่นะ
ตะปกไงตะปก
ปั้นไดโนเสาร์ปั้นม้านั่งอะค่ะ
เลยจะทำม้านั่งป่ะ
ตะปกไปติด กล้องดู
น้ำขึ้นน้ำลง
ลง
นะ
ลงแล้วเหรอ
ลงลงหน่อย
ไม่เอ้าทำไมไม่เจอไอ้นี่คืออะไรกันน้ำมันลงแล้วเหรอ
เขาปล่อยน้ำดีฮะ เขาระบายน้ำได้ดี
เราติดเครื่อง
มันไม่
เครื่องดันน้ำ
เป็นปัญหา
น้ำโขงไม่ได้ลง
โอ้ยนี่ใครก็ไปตัดไอ้ต้นสักไอ้ต้นสักกัน
เราดันน้ำออก เอาลงใน
ฝีมือ
สาย
ยายเพียรบุญปีนไม่ได้แน่
แฮ่
เออ
<laughs> ฝีมือช่างแล้ว
มีช่าง
ใครอ่ะ
อ้าว
ช่างอาวุธอะค่ะ
สงสัยจะยืมช่างยา
อาวุธเหรอ
ช่างอาวุธ
อุดนี่แหละ
อ๋อ
โอ้โห
มีลูกมือตาอุดมีลูกมือ
นี่อ่ะโล่งแหละ อาวุธ
ไม่อยู่ละสงสัยไปหาเก็บอะไรมาใส่ <laughs> แต่ให้
หาเก็บสังฆทอง
ถ้าน้ำท่วมนี่หาเก็บง่ายนะ
แล้วใครถึงก่อนใครถึงก่อน
เออ
ปองเยี่ยมปองเยี่ยมที่หนึ่ง
โอ้โหบางเยี่ยมแชมป์แชมป์
ไม่ร้อนกันได้ไงพวกนี้
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนนะแดดร้อนจะตาย
อยู่สุขเพราะอะไรเนี่ย
เรียนหนังสือเหรอ
ของมันเหรอ
เรียนอะไรกันภาษาไทยเหรอ
เออกินโยเกิร์ต
เอา
โอ้โหเรียนกิน
เกี่ยวครับต้องเรียนเรียน
เรียนเรียนกินจนเกิดเหรอ
เรียนการกินโยเกิร์ตโอ้โห
ชาจุลินทรีย์เหรอชาจุลินทรีย์
เออ กินเป็นยัง
มีขนมด้วย
กินจนเกิดเป็นยัง
กินหมดแล้วด้วย
อ่าไปกินต่อ
ไปเรียนต่อ
อยู่สี่ตัว
ครูบอกเด็กก็อย่าปากโป้งนะเด็กบอกหมดอ่ะ
ปสองปสอง
ก็ถามเรียนอะไร
อ่ามันก็เด็กเด็กอีกสักสิบปี
กินโยเกิร์ต บอกว่าเรียนสังคมมันจะได้
ยี่สิบปีมันก็เป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมด
ปสี่มีธรรมะคนเดียว
เอ๊ยยังไงก็ไม่สำเร็จเด็กเล่าเลยเล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหนุ่มเป็นสาวจะมีมาไหมอ่ะไม่มา
เออ
เฮ้ยมาแล้ว
ปหนึ่งมีอยู่สามคน
อุตส่าห์เตรียมมาโอ้ยอย่าปากโป้งนะ
โอ้พอสมควรแล้วมันก็ไม่มาแล้ว
ปสองมีอยู่สี่คน
เด็กๆก็วิ่งปี๊ดปี๊ดมา พอโตหน่อยก็ไป
เอาไหม
ที่ชอบที่ชอบ ไปหาที่ชอบที่ชอบ
ไอ้เจ้าติวไม่มาเจ้าติวปอและปหนึ่งเอาเจ้าติวปหนึ่ง
ไปไหน
ทำไมมาเอามาเรียนที่นี่ใช่เหรอ
อยู่สี่คน
ไปไหน
อ่าอยู่กับปหนึ่งฮะภูมิพุทธเจ้าบัวเจ้าติว
ไม่ไม่เรียกไปทางนู้นบ้างมันมีเห็นน้ำ
ที่ไหน
ไม่ก็ได้ไปเลยทางนู้นนะ
มันน้ำมันเละมันติดดินไม่
มันน้ำมันท่วม
ขึ้นแล้วเหรอ
ดีเออ
อ่า
ยัง
ไอ้
เฮ้ยท่วมแล้ว
ปลาเขาบอก
เหรอ
เละแล้ว
มาปิ่มปิ่ม
ไอ้ถนนเละละ
มาปิ่ม
ว่าแต่จะไปทางนี้รอดหรือเปล่าท่านนั้นนะ
วันก่อน เจ้าวาดวัดหายโศกขับขี่เรือมาพายเรือมา
อ๋อ เหรอ
ทั้งวัดมีอยู่ท่านรูปเดียวรูปอื่นนี้หมด
อ๋อ
มันก็ยิ่งดู
ตรงนั้นมันท่วมทุกปี
เหลืออยู่ลูกเดียว
มันจะ
อ้าวทำไมอยู่ลูกเดียวแล้วไปไหนหมดล่ะนี่เป็นยังไง
หนีน้ำ
อื่นคงจะหนีหมด
หนีน้ำไปอยู่สะพาน สะพานนี่สะพานลอย อืม
ติดอยู่ตรงกอไผ่นี่แหละ
สะพานลอยสะพานลอย นี่แหละนี่แหละหลุมนี่แหละน่า
นี่ข้างหน้านี่ทะเล
คือ
ดินมันน่าจะโยกเหมือนกันนะดิน
มันแข็งอยู่มันเป็นลูกรัง
ชุ่มน้ำทั้งสอง
มันเป็นลูกรังอยู่ข้างใน
ทะเลแม้ว่าห้วยเลียมฟัง
เพลงอะไรครับ
ไม่ใช่เพลง ก่อน ทะเลแม้ว่าห้วยเลียมฟัง
อยากมาเพียบ
ว้าย
อันนี้มันหงอนไก่
อะไรนะครับ
หนามไก่
อืมอือ อือ
ว้าย adventure ไป
อืม โอ้เกลียดเกลียดถนนเรานี่ไอ้
เออ อืม
ไอ้ราก
อืม มีทำ ยักษ์บุก
ตะโต้ง
เครื่องเรือ
ไป
ไปปั๊ม หรือว่าทำเครื่องเรือเครื่องปั๊ม ปั๊มเตรียมสูบน้ำ แน่นอนน้ำท่วม
อ่า
เตรียมเอาเรือเอาเรือนี้ขึ้น ลุ้นให้น้ำท่วมไอ้ไอ้ฐานนั่นน่ะจะได้เอาเรือขึ้น
เรือลอยแล้วขึ้นนะ
อ่า
เนี่ยมันเริ่มน้ำมาแล้ว
ให้น้ำท่วมฐานนั่น ให้ขึ้นได้
ย้ายง่ายหน่อย
ไม่ง่ายหรอกยิ่งยาก อย่างเงี้ยง่ายอยู่ในบนดินเนี่ย
ต้องเลยต้องเลยฐานนั่นนะถึงจะขึ้นนะ
ต้องท่วมประมาณฐานนั่นเลยนะ
เลยเลยต้องเลย
โอ้ยมันต้องเลยฐานไปถึงจะเอาเข้ามา
ต้องเลยเยอะด้วย
ไม่ได้หรอกไม่มันไม่ถึงหรอกน้ำไม่ท่วมถึงฐานบนหรอก
เพราะเขาทำไว้ก็เผื่ออยู่แล้ว
ไม้เยอะแยะเลย
เผื่อไว้พ้นอยู่แล้วนี่แหละ นี่คือเรา
โอ้โหไม่ผ่านตัดมาทำอะไรเนี่ย
เตรียมแพครับ
ทำแค่เปล่า
ทำแพทำแพ
พ่อคำจริง
ลี้ภัย
นู่น
นั่น
พ่อนาไทย
พ่อนาไทยนั่น
อยู่บน
พ่ออยู่ข้างบน
เตรียมลี้ภัย
โอ้ยเตรียมแล้วเตรียมหนี
ว่าครับ
น้ำมันท่วมแล้วครับนั่นเห็นน้ำอยู่เนี่ยเห็นไหม
ไปบ่ได้
การครับเตไปไม่ได้แล้วเนี่ย
หันเต
กลับรถกลับรถ
มีน้ำแล้วมีน้ำอยู่แค่นี้
การค่ะ
ไม่มีที่กลับ
กลับได้หน้าหน้า
กลับตรงไหนได้คะ
ตรงนี้แหละขยิกขยักขยิกขยัก
ถ้าท่านเคยทำขยิกขยัก
ไม่งั้นก็ต้อง
โอ้ยมันยาวรถมันยาวรถเรามันยาว
ถอยถอยยาว มันถอยยาว
ถอยดีกว่าถอยกว่าถอยยาวดีกว่าสบาย
เพราะฉะนั้นทำแบบรถไฟอ่ะ ทำแบบรถไฟหันหน้าหันหน้ามาทางนี้ชู
หลังต้องทำที่กลับรถไปบ้างนะ
เพราะท่านไม่หันหน้ามานี่ยากเดี๋ยวท้ายเจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเตระวังนะ ระวังนะพ่อขับนะ
ท่านต้องหันหันหน้ามาทางนี้นะฮะ
ซอยว่าน้ำมาแล้ว
เตหนีน้ำนะ
จานจะ
ลิ้นลิ้นเป็นไงครับ
ลิ้นนะลิ้นก็เจ็บเด เอ้ยทรมานทรกรรมอยู่เนี่ย เจ็บเจ็บเจ็บเจ็
ขับยาก
บ
ร้านไหน
มันเพิ่งลดไปเนี่ยน้ำ
รถไป
อ้าวถอยตรงไม่ได้นะคะ หักซ้ายหน่อยค่ะ
มันซ้ายขวาซ้ายขวาเดี๋ยวก็
ตรงได้แล้วค่ะตรงได้แล้วค่ะ
ให้วัยรุ่นขับ
อ่าไม่ได้ครับ คืนคืนคืน
ขวาหน่อย
คืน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 
เอียงซ้ายไปแล้วครับ
คืนคืน
เอียงซ้ายหัวเอียงซ้ายแล้ว
คืนคืน คืน เดี๋ยวเอาเรือนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเรือ
ตรงแล้วฮะตรงแล้วฮะกลับคืนฮะ
ระวังล้อหน้าทับเรือ
น่าประดูนะไอ้ไอ้นั่นนั่นนั่น
มายุงมายุง
ยุงนะ
ตรงเลย
น่า
ทับอะไรอ่ะ
บุก บุก เล็กๆอยู่เลย บุก
หญ้ามั้งปลูกหญ้าครับ
เลี้ยงกบ
ผักบุ้ง ผักหญ้า
เดี๋ยวก็ต้องลงผักบุ้งค่ะใกล้งาน
บุกเจ๊ก
โอ้นี่ ช่วยกัน
เนี่ยข้างนี้ข้างนี้ขึ้นเนี่ย รอบแล้วรอบแล้ว
ไม่ได้ลงเรือเลย
หมดระยะแล้ว
ยังไม่ได้ไปคอนเวิร์ต
สายแปดหมดระยะต้องขึ้น
ยังไม่ได้ไป convert เลย
ต่อได้
ไปเยอะไปโบกรถต่อไป
ขึ้นคันหน้า หมดระยะขึ้นคันหน้า ไม่ต้องตีตัว
ขึ้นคันหลังมันต้องเกานะ
เกาหลัง
คันหลัง
นี่ขึ้นกันได้รถจอดลอย
คันหลังเกา
เอาหนีไปแล้ว
ใครเนาะ
คันหลังคันหลังก็ต้องเกา
ใช่ไหม อุบล
บอกคันหลังคันหลังบอกเอาคันหลังก็เกา
ขึ้นคันหลังเกาเลย
ผู้ใดเนี่ย
เอามาส่งข้าวเหรอ
อ๋อ
พ่อหรือพ่อ
อะยังมา
เราไปเก็บผักค่ะท่าน
อ๋อ เก็บผัก
ไว้พลังค่ะ
โอ้
โอ้ยสวน
มีอะไรเราก็กินผักโขมนี่แหละ
นี่สวนผักโขม
ด่วน ตั้งใจจะปลูกคะน้านั่นแหละ
อันนี้งาม งามพวกเนี่ย
ไม่ได้ปลูกมันงามกว่า
กลายเป็นสวนปอบอาย กลายเป็นสวนปอบอาย
ตอนแรกเลยปลูกมันก่อนฮะ หัวมันนิดเดียว
มาแล้ว
ไปเอามากลายเป็นสวนปอบอาย
ไม่ตั้งใจ
ไปไวพลังอีกแล้วค่ะพระครูคะฝนไม่ตกค่ะท่าน มันท่านมืดกว่านี้ไม่ตกพระครูศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ
รู้ได้ไงเดี๋ยวมันตก
ไม่ตกจริงๆเลยจะมาถึงตกนี่เต็มที่
ยายชีตกลงตกหรือไม่ตก อ๋อยายชีตกลง ข่าวซีเอ็นรายงาน
ใจจริงเขาอยากให้ฝนตก
ใส่จะล้างตะไคร้เราเล่นสไลเดอร์นะ แดดแดดร้อน
แล้วนี่ทำยังไงเนี่ยทำไอ้นี่ขึ้นไปเฉยๆโอ้ยอ่างแอ่งอะไร
ทำอ่างน้ำ
มันพื้นดินนั่นมันอ่างเองนะ
ก็เทพื้นแล้วก็จะลงไอ้ โมเสกเหมือนทางโน้น
โอ้ อย่างนั้นเลย
เราจะได้เล่นสไลเดอร์แล้วใช่ไหมเนี่ยปาตาน
มาล้างก้อนหิน
ล้างก้อนหินนะ ปะ ปะล้างก้อนหินหรือล้างสไลเดอร์
ก้อนหินครับ ท่านอุปัชฌาย์มาลองให้ขีด ขีดดินให้เห็นเป็น
โอ้ ที่ท่านศึกษาท่านจะพยายามแยก
ไม่มันต้องขัดแน่ๆขัดก้อนหินนะก้อนละห้าบาทนะนะ
ก็เอาหินมาลงใหม่นี่
เศรษฐีใหญ่เนี่ยพูดกับเศรษฐีใหญ่ อะไรก็จ่ายเงินอะไรก็จ่ายเงิน
ก้อนละห้าบาทห้าบาท
ข้าวมีใครกิน
ผมได้พบประกาศไปแล้วบอกว่า มาล้างอีกขวดก็ละห้าบาทนะ
มายิ่งกว่าวันพฤหัส
ซาอุอะฮะรับมาตื่นทองเลยนะเนี่ย
เออ
ก็ประกาศที่นี่มีทองคำอะไรมาเต็มกัน
ก้อนละห้าล้างหินก้อนละห้าบาท
ล้างไปใครเจอทองคำเอามาแลกได้อีก
เจ้าตับตอนไปร่อนทองอยู่ภาคใต้ ส่งภาพมา เฟซ
มันมี
ไปร่อนทองได้อีกโอ้ได้หินเศษ มีหินเหมือนทอง
นั่นเดินไปลงครัวนั่นไม่ได้เดินเลยอ่ะเดินไปลงครัวไหม
พอ พอดูจุดวางสิงกันก่อนก็ได้ครับ
ฮะ
วางสิงเนี่ย
ต่อมายังอ่ะ
สิงสิงสองตัว ตรงเนี้ยสีขาว
ไปวางข้างหน้าแล้วไงสองตัว
วางหน้านู่นเลย
เออ
ตรงนั้นสีแดงสีแดง
เออ
ตรงนั้นเอาสีอะไรฮะสี
ทีนี้สีขาวก็มาไว้นี่ก็ได้ไว้ปากว่ากระตูนี่ก็ได้
ตรงนี้เลย
เข้ามานี่มีแต่สิงเท่านั้นคนจะสิงกันไปหมด
ระหว่างนี้
นี่มีแล้ว
เป็นมุมนี้
นี่ไงข้างหน้า
อันนี้มันสองมุม
อันนี้มุมนี้ไงสองตัวมุมโน้นสองตัว
ฝั่งมุมช่องฝั่ง
ทางเข้าไงทางเข้า
ตรงนี้
สองตัวนั้นก็ทางเข้าสองตัว ต้อนรับด้วยต้อนรับด้วยสิง
กล้วยหอม
ความลับของด้านล่าง ถ้ามาตอนมาตรงนี้เวลาแปดโมงครึ่ง
แตกปะเนี่ย
โอ้โห เต็มตลาดนัด
มันแก่
น้ำมันเยอะไปฝนมันตกใส่
มัน มันแก่
เหลี่ยมมันยังไม่ลบเลย
ลบแล้วนี่อย่างเงี้ยลบนี่มันแก่แล้วเนี่ย
หมดแล้ว
อันนี้สด
แตกแล้วแตก
แต่
เอาไปทำกล้วยฉาบ
เรามีเรามีโรงงานขนมจีนนะคะ
โอ้โหนมจีน
ทำกันเองเลยค่ะ
โอ้
ข้าวปุ้นเหลือ
คุณนะ มีน้ำ
ข้าวต้ม
ขอบคุณ
มันอันนี้มันค่ะ นี่ขนมจีนน้ำยา
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลังมันห้านาทีนั่นแหละค่ะ
บางก็ดี
ปิดผ้าให้ด้วยป้องกันนกพิราบ
ไม่กลัวเลยอะ
กลัวอะไรล่ะมันจะมากินนะดิ
ไม่ยังไงมันก็ไม่กลัว
โอ้ยมันจะมากินมันจะไปกลัวทำไม
อ้อนเลยอ้อนเลย
อะไร
มองมองนี้เนี่ยมองนี้จะได้ได้เงิน
โอ้เบเกอรี่เบเกอรี่หอมฉุย
โอ้โห กลิ่นฉุยเลยเว้ย โอ้ กลิ่นฉุยๆเลย โอ้โห
โอ้
อย่างหอมเลย
คุกกี้คุกกี้ ขนมหลอกเด็ก
โอ้ยคุกกี้คุกกี้ กินชึงเลย
กินเนยเยอะเลย
กินชึงเลย
หมดไหมหมดไหมเมื่อวานนี้แจก
กินชึงชึงเลย
ครั้งนี้นะคะเป็นการเลือกตั้งซ่อมตำแหน่งที่ว่างนะคะ
ดีจัง
ผู้เอ่อบ้านที่ทั้งหมดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหลังมีผู้ใช้สิทธิ์เป็นชายนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดท่าน เป็นหญิงนะคะสองร้อย
นี่ก็เตาอบออกมา เข้าเตาอบออกมาแล้วโอ้โหมีทาน้ำมันด้วย
มาการีนค่ะมาการีน
ทาเนย เทอร์มาจูรีน เฮ้ย
เท่าไหร่คะสิบห้า
สายพันธุ์ดี
เข้ามาค่ะเข้ามา
เข้ามา
เข้ามา
โอ้โหทำทีเป็นกระมังเลยอ่ะ
สิบกิโลค่ะ
ว่าตอนที่โยมอยู่ลานานี่ก็ถ้าข้าวเหลือวันไหนข้าวเหลือเยอะก็ทำช่วยกันทำกับแม่สีฟ้า
เปิดแล้วก็เมาเลยสลบ
อ่ายังค่ะเพิ่งทำวันนี้ไป
หมัก
ยังยังไม่เป็นเหล้า
ยังไม่เป็นแอลกอฮอล์
อีกสามวันค่ะ
อีกสามวัน นี่ไงแป้งนี่เปล่านี่
อันนี้แล้วจะเป็นอะไรเนี่ย
แป้งได้นะท่านอาชัยทำมาให้เมื่อเช้าโยมลองทำ
แป้งจากมันสำปะหลัง
ไม่ใช่ค่ะท่านแป้งมันสำปะหลังที่ชั้น
อันนี้แป้งอะไร
อันนี้
เอาข้าวบด เอาไว้ทำอะไร
เนี่ยค่ะ
ชง
เนี่ยที่อาชัยเนี่ยมาทอด
ข้าวชง นั่นแป้งมัน
อันนี้แป้งจากเนี่ยค่ะ
โอ้ย อ่า อืม
มาเสียงมาก่อนเลยค่ะ
อืม
ก็เรียกแป้งมันสำปะหลัง เก็บผัก
น้ำมาเก็บมาเก็บน้ำไปกัน
ติดกันเลย
ภาชนะที่ใส่น้ำส้ม ใส่พริกใส่น้ำตาล
โอ้โห
ใส่